สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ วันนี้แอดมินมีข่าวการรถไฟมาฝากทุกท่านนะคะ โดยเฉพาะท่านไหนนะคะที่อยากจะเห็นหรือว่าอยากจะให้รถไฟอุลตร้าแมนออกวิ่งไปตามภูมิภาคต่างๆ ตอนนี้ข่าวว่าการรถไฟเตรียมที่จะเปิดให้บริการไปตามเส้นทางต่างๆแล้วนะคะ ซึ่งก็จะใช้ ยี่สิบ คันแรกแล้วก็วิ่งเข้าสถานีกลางบางซื่อภายในเดือนตุลาคมนี้แล้วค่ะ เพื่อเสริมความมั่นใจให้กับผู้โดยสารกลับมาใช้บริการรถไฟมากยิ่งขึ้น และคาดว่าอีกไม่นาน รายได้ของการรถไฟก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบ ล้านบาทต่อวันค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับฟังกันในคลิปนี้ค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมานะคะ นายนิรุตมณีพันธ์ ผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่า ตามที่การรถไฟเนี่ยได้มีการจัดหาและก็รอบและรับมอบหัวรถจักรดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่นะคะ หรือว่าที่เรารู้จักดีก็คือหัวรถจักรอุลตร้าแมน มีน้ำหนักกดเพลา สิบหก ตันต่อเพลา พร้อมอะไหล่ได้ดำเนินขั้นตอนการตรวจรับพร้อมการทดสอบไปแล้ว ส่วนระยะที่สองอีก สามสิบ คัน การรถไฟเตรียมรับมอบเพิ่ม สิบห้า คันในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และจะรับเพิ่มอีก สิบห้า คันในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สำหรับระยะที่หนึ่ง จำนวน ยี่สิบ คัน ขณะนี้การรถไฟเองก็อยู่ระหว่างการพิจารณาอนุมัติ เพื่อนำไปให้บริการในการขนส่งสินค้า และเดินขบวนรถเชิงพาณิชย์ หรือว่ารถทางไกล รวมทั้งการฝึกอบรมพนักงานขับรถไฟกว่า สี่พัน คน ซึ่งตอนนี้ก็ฝึกอบรมไปแล้วกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้นะคะจะต้องไปตรวจสภาพแนวเส้นทางและทำการทดลองวิ่งอีกครั้ง อย่างเช่นทดลองในเส้นทางผาเสด็จ เส้นทางผ่านอุโมงค์ช่องเขาไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราช เนื่องจากว่าหัวรถจักรอุลตร้าแมนเนี่ยมีขนาดสูงกว่าหัวรถจักรที่ใช้ในปัจจุบันนะคะ โดยมีความสูงอยู่ที่ สี่ เมตร ซึ่งหัวรถจักรที่ใช้อยู่ปัจจุบันมีความสูงอยู่ที่ สามจุดแปด ถึง สามจุดเก้า เมตรค่ะ หากทดลองและก็ตรวจเช็คสภาพเส้นทางเป็นที่เรียบร้อย ก็คาดว่าจะนำมาให้บริการภายในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะ โดยจะใช้ในขบวนรถด่วนพิเศษนะคะ ซึ่งก็จะวิ่งเข้าที่สถานีกลางบางซื่อ ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงคมนาคม หรือใช้ในการขนส่งสินค้าต่อไปสำหรับเส้นทางที่หัวรถจักรอุลตร้าแมนเนี่ยสามารถวิ่งให้บริการได้ก็อย่างเช่น เส้นทางสายเหนือ เส้นทางภาคใต้ไปยังจังหวัดตรังนะคะ เส้นทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือไปที่จังหวัดหนองคายค่ะ โดยผู้ว่าการการรถไฟนะคะก็ได้กล่าวว่าปัจจุบันการรถไฟมีหัวรถจักร สองร้อยสิบสอง คัน ซึ่งก็ใช้งานได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจำนวนทั้งหมดนะคะ หากรวมหัวรถจักรอุลตร้าแมนอีก ห้าสิบ คัน ก็จะทำให้อนาคตของการรถไฟเนี่ยมีหัวรถจักรเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยหกสิบสอง คันค่ะ ส่วนขบวนรถโดยสารนะคะ ปัจจุบันมี เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย คัน และขบวนรถไฟดีเซลรางอีก สองร้อย กว่าคัน ไม่นับรวม คีฮาหนึ่งแปดสาม นะคะ ซึ่งปัจจุบันใช้งานอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะขณะที่จำนวนผู้โดยสารในปัจจุบันจากข้อมูลณต้นเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ พบว่าการรถไฟให้บริการขบวนรถเชิงพาณิชย์ หกสิบหก เส้นทางจากทั้งหมด แปดสิบสี่ เส้นทาง มีผู้โดยสาร สองหมื่น คนต่อวัน ซึ่งผู้โดยสารเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเทียบกับช่วงก่อนที่จะเกิดโควิด สิบเก้า ระบาดค่ะ ซึ่งก็มีผู้โดยสารใช้บริการอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น คนต่อวันค่ะ รายได้ที่ได้รับตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณวันละ หกถึงเจ็ด ล้านบาทนะคะ จากเดิมที่มีรายได้วันละ สิบ ล้านบาท แต่เมื่อช่วงหยุดยาวเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีผู้โดยสารสูงถึง สองหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นเก้าพัน คนต่อวันค่ะ ขบวนรถเชิงสังคมนะคะ การรถไฟเองก็ให้บริการ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เส้นทางจากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง เส้นทาง ผู้โดยสารก็เริ่มกลับมาใช้บริการประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันค่ะ โดยปัจจุบันมีผู้โดยสารอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน คนต่อวัน จากก่อนช่วงที่จะมีการระบาดของโควิด สิบเก้า มีผู้โดยสารอยู่ที่ หกหมื่นแปดพัน คนต่อวัน ซึ่งก็เชื่อว่าผู้โดยสารจะเริ่มกลับมาใช้บริการรถไฟ เนื่องจากนโยบายการเปิดประเทศของรัฐบาลทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางเพิ่มมากขึ้น โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวชาวยุโรปและอินเดีย ซึ่งก็คาดว่าจะเพิ่มมากขึ้นในอนาคตนะคะ หากมีการเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวจีน เป็นอีกข่าวอัปเดตของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่อยากจะนำมาฝากทุกท่านในวันนี้นะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะอ่านรายละเอียดเพิ่มเติม แอดมินจะแปะลิงก์ข่าวไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ และถ้าท่านชอบคลิปนี้ และเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยค่ะ หรือถ้าท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะคะ หวังว่าคงจะเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ